พร้อมไหม พร้อมไหม ไม่รอช้าขอเสียงกรี๊ดให้กับเพิร์ธแซนต้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะฮะ
กรี๊ดมาจากกรี๊ดมาอยากให้เรากรี๊ดมาอีกกรี๊ดมาเล
โอ้
ย
คนเยอะมาก
สวัสดีเด็กๆครับสวัสดีเพิร์ธสวัสดีแซนต้าด้วยครับไหนพี่อ๋องขอดูหน่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับ
นี่
หล่อมาก
น่ารักด้วย
เอ้ย
อ่า
หมายถึงพี่เขา
ไปถึงคุณนะฮะ
อืม
เอางี้พูดง่ายๆไม่ต้องรอชมจ้ะ
ครับ
เสิร์ฟเองเลย
จริง
เสิร์ฟเลยหล่อไหม
หล่อมาก
หล่อมากครับ
ใครหล่อ
พี่เพิร์ธครับ
เออ
เออ
น่ารักไหมคนนี้
น่ารักครับ
ใครน่ารัก
แซนต้าฮะ บอกเลยฮะว่าเพิร์ธเนี่ยไม่เคยเสิร์ฟสาววาย
เออ
เพิร์ธเสิร์ฟตัวเองทั้งนั้น
เนี่ย เสิร์ฟเลย
ครับ
เสิร์ฟเลยนอกจากหล่อนอกจากน่ารักวันนี้
เสิร์ฟเลย หอมนะฮะ
หอมด้วยนะครับเรียกว่าหอมนาน4สัปดาห์เลยกับ
เย่
Omo Plus ของเรานั่นเองวันนี้2หนุ่มมาทุกคนจ๋าหล่อไหม
ครับครับ
หล่อแบบ31กุมภา หล่อแบบไม่มีอยู่จริง
ยังไงฮะ
หล่อจนอึ้งหล่อจนงงไม่มีอยู่จริง
ไม่มีอยู่จริง
เพิ่งเข้าใจครับพี่
ดีไหม เพิ่งเข้าใจไหม
ผมเพิ่งเข้าใจ
เพราะ31กุมภา
ไม่มีอยู่จริงจริงครับ
ไม่มีอยู่จริงนะจ๊ะวันนี้พี่อ๋องขอหนึ่งเรื่องฝากหน่อยใครถ่ายภาพใครถ่ายคลิปใครอยากแชร์ moment ใดๆในโลกโซเชียลติดแฮชแท็กให้อ๋องด้วยวันนี้แฮชแท็กมี1อันเท่านั้นเลยนะครับง่ายๆเลยนะครับ Omo Sense Wonder X Perth Santa ย้ำนะ Omo Sense Wonder X Perth Santa นั่นเองนะครับก่อนอื่นเมื่อกี้พี่อ๋องทักทายทุกคนไปแล้วอยากให้เพิร์ธและแซนต้าทักทายทุกคนอย่างเป็นทางการเริ่มที่ใครก่อนดี
ครับ
แซนต้าครับ
ได้ครับผมก็ขอสวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับผมแซนต้าพงศพักครับ
นี่ น่ารักมากฮะ
นี่
สวัสดีครับผมเพิร์ธครับ ขอบคุณมากเลยนะที่มารอกันแบบนานมากๆเลยใช่ไหม เห็นตั้งแต่แบบใน X อ่ะ
ตั้งแต่ตอนเช้าเลย
ใช่
จริง
ดีใจที่ได้เจอนะครับ ดีใจที่ได้เจอทุกคนมากๆครับผมสวัสดีครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับสวัสดีครับ
เย้ หล่อมากหล่อมาก
บางคนมารอนานมาก
ครับ
บางคนรอแต่ปีที่แล้วนะ จริงไหม รอเจอแต่ปีที่แล้วเลยเธอ
โอ้โ
โอ้โห
รอกันนานอยู่ตรงนี้เลยนะ
ห
วันนี้แฟนๆมารอกันเยอะขนาดนี้
ครับ
รู้สึกไงบ้างลูก
ดีใจมากๆครับ
จริงดีใจมากครับก็ห่างหายอีเวนต์ไปสักพักหนึ่งนะ
ครับ
สักพักเลย
ใช่แล้วก็เพิ่งกลับมาครั้งนี้ก็เยอะมากๆเลยแล้วก็ดีใจใครเคยเจอกันครั้งแรกบ้างครับ
ใครเพิ่งมาเจอกันครั้งแรกครับ
มีเหรอ ทางนี้เหรอ โอ๊ยทางนี้เต็มเลย ด้านบนเป็นไง
อ่า
ด้านบนก็เพิ่งมาเจอกันครั้งแรกก็มีเหมือนกัน
เยอะมากก็
ดีใจที่ได้รู้จักครับ
ดีใจมากๆครับ
ใช่ไหม
แต่บางคนนี่บอกว่าครั้งแรกแต่หน้าคุ้นๆนะฮะ
ใช่
อ้าว
ต้องถามว่าครั้งแรกกี่โมง
ครั้งแรกกี่โมง
<laughs> กี่โมง
ครั้งแรกทุกครั้งที่เจอกัน
อ่า
ครับ
เพราะเจอเธอความน่ารักก็เหมือนทำให้เหมือนเจอกันครั้งแรกตลอดเวลา
เอ
นี่
เป็นไงดีไหมดีไหมเอา
ครับ เลิศพี่
เลิศฮะ
ล่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันหน่อยดีกว่านะครับเสิร์ฟเก้าอี้พวกเราหน่อยจ้าวัน
ครับ
ได้ครับ
นี้เนี่ยพูดคุยกันก็จะมานั่งคุยกันเพราะว่าอะไรเราจำลองสถานที่ตรงนี้เนี่ยเป็นทุ่งดอกไม้เราก็อยากจะนั่งพูดคุยกันกลางทุ่งดอกไม้แบบนี้เชิญเด็กๆนั่งเลยนะครับวันนี้มากันให้หายคิดถึงหายคิดถึงหรือยัง
ครับ
ยังแสดงว่าวันนี้ต้องเสิร์ฟฉ่ำๆฉำๆ
ช่ำๆเลยช่ำๆเลยครั่บเดี๋ยวจะเดินไปให้ทั่วเลยฮะตอนจบเนี่ย
เป็นไงเป็นไง
อยากให้ทุกคนได้กลิ่นความหอม
ใช
จริง
จากตัวเรา
่
เพราะวันนี้หอมกันมากๆนะทั้งสองคนนะ
ไหนพี่หอมไหม
ครับ ไหน อ้าว เอาผิดจุดไปหน่อย <laughs> ผิดจุดไปหน่อย
หอมไหม
หอมครับหอม
หอมแล้วน้องหอมหรือเปล่าเพิร์ธ
หอมครับ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ฮอปฮอปฮอป
เอาให้มันจบจบ มัน feel อะไรฮอป
หอม
ฮะฮอปไหมฮอปเลยตรงนี้นะครับเรียกว่าหอมกันทั้งคู่แต่ช่วงนี้งานแน่นไหมลูก
ฮอป ฮอป โอ้โห
โห
เยอะมากครับมีทั้งแบบซีรีส์อะไรพวก
เยอะมากเนาะ
ทุก
นี้ครับ
ครับ
วันฮะ
ตารางงานแน่นๆแบบนี้แต่ทั้งสองหนุ่มเองเนี่ยถามเลยว่าแล้วมีปัญหาในการดูแลตัวเองบ้างไหมครับปกติดูแลตัวเองไงบ้าง
จริงๆก็
ดูแล จริงๆแบบอย่างพวก เรื่องเสื้อผ้าอย่างเงี้ยครับผมก็จะ
จ้ะ
ต้องดูแลเป็นพิเศษหน่อย
ใช่
ใช่แบบอู้
ไม่เป็นไรถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ครับ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
นะครับก็แบบอย่างเรื่องเสื้อผ้าอย่างงี้ยิ่งเราทำกิจกรรม
จ้ะ
activity ทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยครับผมเรื่องกลิ่นเรื่องอะไรอย่างงี้สำคัญมากครับ
ครับ อือฮะ
สำคัญมาก
เพราะบางทีเนี่ยเราออกไปข้างนอกงานแน่นๆอะไรแบบนี้เนาะบางทีก็อาจจะมีกลิ่นมีอะไร
ใช่ครับ ใช่
ครับ
ได้ใช่ไหม
แล้วแบบอย่างบางทีอากาศประเทศไทยเนี่ยเวลาผมออกกองอะนะคือเรารู้อยู่แล้วว่าร้อนมากๆเนอะ
ครับ
ใช่
มันก็จะมีกลิ่นเหงื่อมีกลิ่นอะไรนะซึ่งผมให้ความสำคัญมากเพราะผมต้องอยู่ใกล้กับคนน่ารัก
ใช่ อืม
อ่า
เขาก็ต้องได้กลิ่นที่หอม
คนน่ารักชื่ออะไรคนน่ารักชื่ออะไร
ซานต้า
อะไร
ครับ
ฉันพูดเลยนะฉันพูดเลยนะตรงนี้นะ ฉันตายตาหลับแล้ว ฉันรู้สึกว่าความน่ารักของทั้งคู่มันทำให้ฉันรู้สึกว่า ฉันพร้อม ดีมันเลิศนะเรียกว่าในแต่ละวันเนี่ยบางทีเด็กๆเนี่ยทำงานทั้งวันนะคุณ
ครับ
ใช่ครับ
คิดภาพตามนะแล้วบางทีเนี่ยมันไม่มีเวลาจะต้องมานั่งนึกหรอกว่าไอ้กลิ่นเหงื่อเรากลิ่นอะไรเราอย่างเงี้ยถ้าเกิดเสื้อผ้ามันไม่
ใช่ครับ
fresh เสื้อผ้ามันไม่หอมติดทนเนี่ยมันจะทำให้เราขาดความมั่นใจได้
ใช่ถูกต้องครับ
ถูกไหมอันนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่ดีเลยนั่นเองนะครับแน่นอนทั้งคู่กิจกรรมแน่นแบบนี้นะครับเวลาในการดูแลเสื้อผ้าก็อาจจะยากหน่อยหนึ่งเห็นชัดเลยนะครับว่าทั้งคู่
ถูกมากเลย
แต่ยังไงก็ตามก็จะมีความมั่นใจในทุกกิจกรรม
ครับ
มี item ลับอะไรที่ช่วยให้ทั้งคู่เนี่ยสามารถมั่นใจได้ตลอดเวลาแบบนี้ครับ
อ่า
โอ้ยจริงๆต้องบอกว่าโอโม่เลยนะฮะจริงๆอันนี้ผมพูดจริงนะผมใช้ที่บ้านผมใช้มาตลอดตั้งแต่ผมแบบเด็กๆนี่
ครับ
เหมือนกันเลยครับ คุณแม่นี่ชอบซื้อ
นี่ ใช่เหมือนกันบอกว่าแปลว่าแม่เราคุยรู้เรื่องกันเนี่ย
ใช่
อ่า
แป๊บนึง
ครับ
เขาก็จะสื่อสารว่า ผู้ใหญ่คุยกันแล้ว
เหมือนกัน
เลยเหรอ
ก็คุยกัน
ผู้ใหญ่คุยกันแล้วเหรอลูก
ก็คุยกันตลอดครับ
เคยเจอกันครับเคยเจอใช่
อ๋อคุยกันตลอดคุยเรื่องอะไรบ้างนะ
คุยกันตลอดครับ คุยเรื่อง Omo Plus ครับนี่
นี่แน่ อะอย่างแซนต้ากลิ่นอะไรครับ
ครับ
ครับผมก็ของผมนะครับเป็นกลิ่น Pink Floral Kiss ครับ เป็น
Pink Floral Kiss เนาะ
ใช่ครับตัวนี้นี่คือช่วยได้มากๆครับผมยิ่งเป็นกลิ่นออกใหม่ด้วย
ครับ อือหือ
ต้องบอกเลยว่ากลิ่นเขาเนี่ยหอมมาก
เป็น feel หอมละมุนละมุนเนาะ
หอมละมุนครับน่าจูบฮะ
เอ้
เอ
ย
อคือได้กลิ่นหรืออยากจะเข้าไปจูบเออ ครับผม
เลยเหรอ
เลย
เลยครับ
คลินิกฟันใกล้ฉันคือตอนนี้ฟันเหยินไปหมดแล้วฉันนะเธอมันฮอปเกินนะเธอ
ครับ
ครับต้อง
เพิร์ดละครับ
ครับก็อย่างที่บอกไปว่าจริงๆอ่ะผมทำงานแล้วผมกลับดึกมากเพราะว่าช่วงนี้ก็จะมีถ่ายซีรีส์มีซ้อม
ครับ
ครับ
คอนเสิร์ตที่เพิ่งผ่านมากันเนี่ยก็รู้สึกว่าบางครั้งเราก็แบบต้องซักเสื้อกลางคืนเพราะว่า
ใช่ ตอนกลางคืน
ครับ
ผมเป็นคนชอบใส่เสื้อ ตัวเดิมๆบ่อยๆตัวที่เราชื่นชอบเลยแล้ว
ครับ
ครับ
บางครั้งที่ ซักตอนกลางคืนแบบนี้ครับมันก็ทุกคนซึ่งน่าจะรู้อยู่แล้วว่าซักตอนกลางคืนหรือว่าซักในที่ร่มเนี่ยมันจะมีเรื่องปัญหากลิ่นอับ
จ้ะ
กลิ่นอับไม่มีแสงแดดเนาะ
ใช่ไหมครับ ซึ่ง ใช่
ครับ
อืม
ซึ่งไอตัวโอโมพัทเนี่ย ช่วยได้
ครับ
แล้วกลิ่นแบบหอมมากไอ้
ใช่
Night Paris Perfume เนี่ยผมชอบเลยแล้วกลิ่นแบบหรูมาก
อืม นี่เห็นไหมล่ะ
ใช่เพราะว่าเป็นกลิ่นแบบเป็น feel หอมหรู
หอมหรูเลยครับ
ครับ
อย่างของเพิร์ธเนี่ยเป็นหอมหรูในปารีสเนาะแต่ว่าของน้องแซนต้าเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น
ใช่ครับใน Paris Perfume
feel หอมละมุนละมุน
หอมละมุน
ละมุน
ก็จะหอมคนละแบบกัน
ใช่ครับ
ครับ
ใช่
แต่สามารถลดอับตัวท็อปหอมนาน4 สัปดาห์ไปได้ด้วยกันนั่นเองนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
นี่แหละเคล็ดลับตัวท็อปช่วยสร้างความมั่นใจเลยนะครับแล้วบอกเลยนะว่าโอโมเองเนี่ยเขาไม่ได้มีแค่เรื่องความสะอาดอย่างเดียวนะทุกคนเพราะเขามี Duo Boost Technology ลดทั้งความอับแล้วก็เพิ่มความหอมละมุนติดทนนานกว่า เราต้องช่วยกันทำงานนะทุกคน
ยังไงสิ
ถ้าเกิดเราพูดว่านานถึงให้ตอบว่า ช่วยได้หอมนานถึง หอมนานถึง หอมนานถึง ทำได้ดีเหลือเกินทุกคนต้อง
เลิศ
เลิศ
ช่วยกันนะ
มาก
เก่งที่สุด
ครับ อย่าใช้คำว่าทำถึง ใช้คำว่าโอโมพลัสทำเกินค่ะ เกินเลยจริงๆนะครับ ต้องไปหาซื้อตามทั้งคู่บ้างแล้วนั่นเองนะครับ
ถูกต้องครับ
ไหนๆเด็กๆจ๋างานของเราก็เต็มไปด้วยความหอมละมุนแบบนี้
ครับ
เรียกว่าทั้งหอมละมุนละมุนหอมหรูกันอยู่แล้วนะครับ ถ้าเพิร์ธกับแซนต้าต้องเลือกกลิ่นหอมที่แทนความเป็นตัวเองจริงๆ คิดว่าจะต้องเป็นกลิ่นไหน
โหเลือกยากเลย
เลือกยากจริงๆหอมหอมหมดเลยนะ
ยากไหม
อืมจริงๆหอมหรูก็ชอบ
อ่า
อ่าหอมละมุนก็น่าจูบ
ต้องเลือกหนึ่งกลิ่น
สักหนึ่งกลิ่นใช่ไหมครับ
ถ้ากลิ่นประจำตัวของเราก็คือ
<laughs> งั้นผมเลือกเป็น Pink Floral Kiss ครับ
อ่า
หอมละมุนละมุนแบบนี้นะครับ
ใช่ครับ อยากให้คนได้กลิ่นมาจูบ
เฮ้ย
เฮ้ย
ต้องถามก่อนว่าข้างๆอ่ะเขาได้กลิ่นละมุนจริงหรือเปล่า
ละมุนมากครับ
ไม่เชื่อหรอกได้กลิ่นแล้วหรอ
หอมหรูจริงๆเฮ้ย
ดีไหมดีไหม
<laughs> ดีครับ
อันนี้ feel หอมละมุนละมุน
หอมละมุนครับ
ซึ่งเมื่อกี้ใกล้ชิดกันไปแล้วก็คือได้กลิ่นหอมละมุนละมุนเลย
ได้กลิ่นได้กลิ่นนะครับ
นะครับของคุณคือ
โอโม่พลัสไนท์พารีสเพอร์ฟูมฮะ
หอมหรู
หอมหรูใช่ชอบมากครับพี่อ๋องแบบ
แซนต้าได้กลิ่นหอมหรูไหมเมื่อกี้
จริงๆรัก
เมื่อกี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ
ไม่เชื่อหรอกไหนลองดูซิมันต้องได้กลิ่นสิ
ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ นะ เออ
หอมหรูไหม
หอมหรู
หรูเลย
ดูแพง
นะครับเอาล่ะทั้งคู่ก็เลือกกลิ่นประจำตัวไปแล้วนะครับอย่างแซนต้าเองเนี่ยก็จะเป็นหอมละมุนละมุนนะครับส่วน
ครับ
ครับ
ของเพิร์ธก็จะเป็นหอมหรูนั่นเองนะครับทั้งสองกลิ่นก็บ่งบอกถึงความเป็นทั้งคู่ได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับถามถึงความเป็นพ่อศรีเรือนกันหน่อยดีกว่า
พ่อสีเรือน
ปกติทำงานบ้านไหมซักพงซักผ้าอย่างนี้ทำไหม
ทำครับ
ทำอะไรบ้าง
โหจริงผมก็มีซักผ้านะ
ปกติใครเป็นคนทำ
ครับ
<laughs> อยู่ว่าไปอยู่บ้านใครกันมากกว่าฮะ
เออ
อ่า
อ่า
จริง
มันก็ต้องมีคนหนึ่งเป็นพ่อศรีเรือนละมั้ง
เออ สลับกัน
สลับกันได้ใช่ไหมช่วยกันเนาะช่วยกัน
ช่วยกันได้ช่วยกันได้
ช่วยกันช่วยกัน
เรียกว่าไม่เอาเปรียบกัน
ครับครับ ครับ
ครับ
แบบนี้นะครับทำอะไรบ้างปกติ
ของผมก็จะเป็นซักผ้าอะไรอย่างเงี้ยครับ basic basic ล้างจานอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่ครับ
ผมก็
ซักผ้าล้างจานฝั่งนู้นล่ะ
จริงๆทำได้หมดทุกอย่างครับที่คุณต้องการ
เออ
ขอแค่บอกผมมาเท่านั้นแหละ
ใช่ครับ
ไหนลองซิต้องการอะไรบ้างขอหน่อย
ซักผ้าแล้วตักให้ได้ไหม
ได้เลยสิครับน้อง
นะครับเรียกว่าทั้งคู่ก็คือซักผ้าได้ล้างจานได้แบบนี้นะครับปกติสายไหนซักมือหรือซักเครื่อง
ครับ ซัก มือคนอื่นครับ
<laughs> จริงผมมาชอบซักเครื่องนะ
ครับ
สักเครื่องเนาะสักเครื่องเนาะ
แล้วก็ ถ้ามือนี่ก็จะเป็นแบบเสื้อบางตัว
อืม
รู้สึกว่า
อาจจะเป็นเสื้อที่ต้องการความทนุถนอมมากเป็น
ความทะนุถนอม
ถูกต้อง
พิเศษหน่อยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ล่ะ นะครับก็อาจจะต้องซักมือได
ผมก็ซักเครื่องเหมือนกัน
ใช่ฮะ
้แบบนี้นะครับแล้วซักเธอออกจากใจล่ะ
ใช่ฮะ
ไม่มีทางฮะเนี่ย
อันนี้จะยากหน่อย
เห็นไหมล่ะ มันไม่มีทางออกไปจากใจได้หรอกนี่แน่นะครับแล้วปกติทั้งคู่ซักผ้าเนี่ยผ้าขาวหรือผ้าสี
ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นสี
เป็นสีเนาะ
เป็นสีด้วย
เป็นสีดำครับ
เนาะอ่ะเป็นสี
เราตลกนะเนี่ย
ดำสีอ่ะสีดำก็ถือว่าเป็นผ้าสี
ถือว่าเป็นผ้าสีอยู่
ครับ
ถือว่าเป็นผ้าสีสีเข้มๆสี
ใช่ครับ สีเข้ม
สีเข้ม
สดๆแบบนี้เนาะส่วนใหญ่จะ
ครับ
ใช่ครับ
เป็นผ้าสีเนาะซึ่งหลายคนอาจจะชอบกลัวรู้ป่ะเวลาซักผ้าสีเพราะอะไรบางทีซักแล้วเจอผลิตภัณฑ์ไม่ดีอย่างเงี้ย
ใช่ครับ อืม
ครับ
สีมันจะอะไรมันซีดแล้ว
มัน ใช่
อืม
มันจะเกิดคราบขาวคราบอะไรต่างๆนะครับแต่ไม่ต้องกลัวเลยโอโมพลัสเนี่ยซักด้วยโอโมสูตรน้ำนะครับช่วย
ครับ
save ผ้าไม่ทำลายสีผ้าไม่ทิ้งคราบขาวดังนั้นเนี่ยสีผ้าจะคงความสดใสอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะจ๊ะเอาล่ะนี่ก็คือเคล็ดลับการดูแลเสื้อผ้าของทั้งคู่นั่นเองนะจ๊ะได้กลิ่นหอมของสองคนนี้ไหม
เลิศที่สุด
ได้กลิ่นเนาะหอมเนาะเรียกว่าทั้งคู่เนี่ยก็จะมีกลิ่นหอมเป็นของตัวเองเลยนะครับเอาล่ะวันนี้คุยกันพอหอมปากหอมคอแต่ยังไม่ให้กลับนะ
ครับ โอ้ได้ครับ
ครับ
เพราะว่าพี่มี challenge เล็กๆน้อยๆจะให้